คุณตาอายุ 70 ปีและผู้สูงอายุจู่ๆมีสายโทรเข้ามาคุณตาก็เผลอรับปรากฏรับเข้าไปปลายสายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ฮะ
ครับ
แล้วมันก็หลอกเอาข้อมูลไปข้อมูลบัญชีข้อมูลเลขบัตรประชาชนแล้วคุณตาเครียดครับกลัวว่าบัญชีที่เอาไว้รับเงินผู้สูงอายุเบี้ยยังชีพเดือนละ800เนี่ยจะโดนดูดเงินสุดท้ายพอเครียดมากๆเข้าคุณตาก็เลยเขียนจดหมายสั่งเสีย คุณตาบุญช่วยอายุ 70 ปีตอนที่คนเข้าไปเจอนะครับเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า 3-4 ชั่วโมงมีกระดาษเขียนจดหมายสั่งเสียเอาไว้ด้วยลายมือนะครับไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือรื้อค้นร่างกายไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายเลยนะครับส่วนฝั่งของภรรยาของคุณตาอายุ 83 ปีแล้วนะครับคุณยายหนูการพอเจอร่างของสามีเสียชีวิตแบบนี้ก็เสียใจร้องไห้ แทบจะไม่เหลือน้ำตาแล้วครับคุณผู้ชมแรงจะเดินก็ยังไม่มีบอกว่าเมื่อวานเนี่ยตอนประมาณบ่าย 3 โมงฝั่งของคุณตาเนี่ยเขารับโทรศัพท์ซึ่งคาดว่าจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์คุณตาถูกหลอกถามข้อมูลส่วนตัวนะครับมีเลขบัตรประชาชนเลขบัญชีธนาคารแล้วมันเป็นธนาคารที่คุณตาใช้รับเบี้ยยังชีพเดือนละ800อ่ะแล้วมีเงินติดอยู่ด้วยกลัวว่าจะโดนหลอกแล้วดูดเงินไปคุณตาก็เลยโทรปรึกษาลูกสาวซึ่งลูกสาวคุณตาทำงานอยู่ญี่ปุ่นบอกคุณตาไปว่าเอ้ยพ่อไม่ต้องไปสนใจมันเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วลูกสาวไม่ได้ว่าอะไรคุณพ่อเลยนะ
ครับ
แต่รู้ว่าคุณพ่อรับโทรศัพท์แก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็เลยเตือนไปปรากฏพอคุณพ่อรู้ว่าตัวเองโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันหลอกลวงข้อมูลไปเครียดจัดฮะ
ยังกันยังบ่ฮู้กับว่าเรามีเงินอยู่ในบัญชีเรา800 800มันนี่เราเลยบอกว่าผมมีเงินอยู่800ผมมีเงินอยู่800บัดนี้ลูกสาวเลยมาว่าเจ้าไปให้เขาเห็นหยัง เจ้าสิได้บ่เงินบัดนี้เราเลยเครียดแล้วจ้าเราบ่บอกได้ว่าเราสิปลูกนะ โอ้ยเราบ่บอกได้หรอก
ตำรวจสภ.อุดรธานีก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากความเครียดเรื่องอาจจะโดนหลอกเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุดูดออกไปจากธนาคารตอนนี้เนี่ยญาติไม่ได้ติดใจนะครับสาเหตุการเสียชีวิตตำรวจก็เลยมอบร่างให้ญาติกลับไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีมีญาติผู้ใหญ่อยู่ที่บ้านเนี่ยฝากลูกหลานบอกเลยนะเบอร์แปลกโทรมาไม่ต้องรับเลย
จริง
แค่นั้นจบก่อนเนาะ
ไม่แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ได้เป็นแค่เบอร์โทรแปลกแล้วพี่บอลมันมีถึงขั้นที่ว่าล่าสุดที่พี่คิงเจอก็คือไปดักอุ้มเลย
ครับ ฮะ
จริงไปดักที่ทำงานเพื่อที่จะพาตัวคุณลุงคนหนึ่งที่เขาเคยมีประวัติซื้อรถมอเตอร์ไซค์แล้วแบบว่าไม่ได้ผ่อนต่อคือมีชื่อในระบบขาดส่ง
ขาดทรง
มันเอาข้อมูลมาจากไหนวะเนี่ย
มันจะอุ้มไปเลยพี่ต้นแล้วคือมันอ้างว่ามีทั้งเนี่ยมีเจ้าหน้าที่กฎหมายมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์แล้วหัวหน้างานดีมากบอกว่าโทรบอกว่าอย่าวันนี้เพิ่งมาทำงานนะลองนึกภาพว่าเขาไปทำงานแล้วมันอุ้มเขาไปเลยอ่ะ
อืม โอ้โห
แล้วเขามาร้องขอความช่วยเหลือที่ฉันตรวจสอบไป
ฮะ
ตำรวจชื่อนี้ก็ไม่มีทนายชื่อนี้ก็ไม่มี แล้วโทรไปยันไฟแนนซ์ไม่มีประวัติของคุณลุงคนนี้ว่าเคยติดเพราะมันนานมาแล้วเป็น10 ปีมาแล้ว
แต่มันทำเหมือนมาก
มันทำเหมือนแล้วมันจะอุ้มไปเลยแล้วมันให้เบอร์มาด้วยนะ
โอ้
น่า
ฉัน
โห
กลัวมาก
โทรไปทำทีเป็นไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเป็นแบบเป็นหลานตาสีตาสา
ครับ
โอ้โหมันพูดเป็นขั้นเป็นตอนคุณลุงต้องโดนข้อหานี้มาตรานี้
โอ้โห
ดิฉันเลยเข้าใจว่าทำไมชาวบ้านธรรมดาถึงได้เชื่อแล้วก็โดนพวกมันหลอกไปจนหมดเนื้อหมดตัว เพราะมันเหมือนมากจริงๆค่ะคุณผู้ชม
ครับ
สงสารเลยอะเห็นแบบนี้แล้วมันโกรธนะ
ก็ บอกญาติผู้ใหญ่เอาไว้เอาจริงๆนะคนอายุแบบเนี่ย60 70 80เนี่ยไม่ต้องไปมีธุระปะปังอะไรกับหน่วยงานอะไรแล้วคืออย่างเบื้องต้นเนี่ยที่ทำได้ก็คือถ้าไม่ใช่เบอร์ลูกเบอร์หลานไม่ต้องรับเลย
ใช่ครับ อย่าไปสนใจ
ไม่ต้องคุย
เบื้องต้นเป็นอย่างนั้นก่อน
ค่ะ
สกัดได้ระดับหนึ่งนะฮะ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการบ้านของรัฐบาลเนี่ยมันมากมายมหาศาลเหลือเกินยาเสพติดยาบ้าปืนผาหน้าไม้และก็แก๊งคอลเซ็นเตอร์ทั้งหลายนี่คือวาระแห่งชาติ
จริง